มื้อนี้เดินซ้ายแล้วก็ ใส่กองเตอร์พร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
ก็จะเอาเตอมาใส่ให้บัดนี้เพิ่น ก็เลยถามว่าตอบตกลงว่าโอเคก็เอาก็เอาเครื่องมาใส่เลย
โดย โดย
ถือว่าเฮา มาแต่เดียวก็ถือว่าจะได้ใช้งานเลย
เฮาแม่นเฮาจังบ่ได้มาหลายเทื่อเนาะ <laughs> โดยโดย
ก็เพราะว่าเฮาได้เป็นไปเฮ็ดมันก็เลย
พาพายเฮือนสาวดวงกับเฮือนปานางต่างกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า
แม่นมัน
เฮาใส่บ่คือกันเนาะอ้ายเนาะ โดย
เออมัน มันใส่บ่คือกันเนาะ
เป็นหยังเฮือนเฮือนสะดวงคือแพงกว่าเฮือนปานางอ้ายขอถามเด้
เพราะว่ามันคืออยู่หันเนาะก็ใส่แต่สามดอกสามดอกก็อยู่ในหลังเดียวกันเนี่ยมัน มันก็บ่ได้เดินสายไกลนะเนาะมันก็
โดย
สิมีดอกไฟ ก็จุดพี่ปัญหาอีกวันนี้หากระดานมันก็สามจุดอยู่แล้วเนาะ
โดย
อันนี้ราคาเครื่องมันก็ มันก็เลื่อนอยู่แล้วเนาะก็เข้าใจ
โดย
บัดนี้ มันสิมีค่าแรงงานนี่แล้วเขาก็จ้างคนมาเฮ็ดเนาะก็ เอาสิมาไล่กัน
บนเฮา
ปากปากครับปาก
ค่ะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสาวดวงกา เทพื้นซอยปะนางแล้วเนาะพื้นเฮือนครัวเพิ่นมื้อนี้สั่งไผ่กาพอดีมาลงไผ่ให้ป้าอุบลเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะตอนนี้สั่งเพิ่นกากำลังมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิลงไผ่เนาะโดย กา ค่าไผ่เฮาก็ได้จ่ายให้เพิ่นไปแล้วเนาะจำนวน สี่ล้านกีบเนาะค่ะกองเตอร์แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นทางมาลงกองเตอร์แล้วก็เดินสายไพ่ความเนาะพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวเราไปหับไปส้มกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะตอนนี้สั่งไพ่เพิ่นก็หากันมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย มื้อนี้เฮาก็สิมีการลงไพ่แล้วก็เดินสายไพ่พร้อมเนาะมื้อนี้เนาะโดย สบายดีเด้ออ้ายเด้อ โดย
เอา มันต้นต้นก็ได้เนาะ
โดย
เอามา
มื้อนี้เดินซ้ายแล้วก็ ใส่กองเตอร์พร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
ก็จะเอาเตอมาใส่ให้บัดนี้เพิ่น ก็เลยถามว่าตอบตกลงว่าโอเคก็เอาก็เอาเครื่องมาใส่เลย
โดย โดย
ถือว่าเฮา มาแต่เดียวก็ถือว่าจะได้ใช้งานเลย
เฮาแม่นเฮาจังบ่ได้มาหลายเทื่อเนาะ <laughs> โดยโดย
ก็เพราะว่าเฮาได้เป็นไปเฮ็ดมันก็เลยดึงเข้ามาไปเลยค่ะ
ค่ะไพ่เฮือนเฮานี่เท่าได้อ้าย
ฮะ
ค่ะไพ่เฮือนเฮานี่
มันก็มีก็คือเอาแจ้งราคาไปเนาะสมมติว่าอยากใส่ อยากใส่สองสามดอกมันก็ราคามันก็ลดลง
โดย
อันนี้กันเป็น ตกลงกันก็ว่าใส่ห้าดอกเนาะเอาให้มันให้มันเต็มจำนวนนั่นแหละมันใช้งานสะดวก
โดย โดย
ก็อยู่ในเจ็ดล้านนั่นแหละเราเอากันกันเนาะมันเนี่ยเพราะว่า
อยู่ หาดอกแล้วก็ปักเสียบซ้ำปักเนาะ
งานมันจะมีสาม
โดย
จุด
ราคาภายเฮือนสะดวงกับเฮือนปะนางต่างกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า
แม่นมัน
เฮาใส่บ่คือกันเนาะไอ้เนาะ โดย
เออมัน มันใส่บ่คือกันเนาะ
เป็นหยังเฮือนเฮือนสะดวงคือแพงกว่าเฮือนปะนางไอ้ขอถามเนี่ย
เพราะว่ามันคืออยู่หันเนาะก็ใส่แต่สามดอกสามดอกก็อยู่ในหลังเดียวกันเนี่ยมัน มันก็บ่ได้เดินสายไกลนะมันก็
โดย
สิมีดอกไฟ ปัจจุบันปัญหาอีกวันนี้หากระดานมันก็สามจุดอยู่แล้วเนาะ
โดย
อันนี้ราคาเครื่องมันก็ มันเลื่อนอยู่แล้วเนาะเข้าใจ
โดย
บัดนี้ มันสิมีค่าแรงงานนี่แล้วเขาก็จ้างคนมาเฮ็ดเนาะก็ เอาสิมาไล่ก็
บอนเฮาเดินเนาะ
ค่าแรงงานเขาเดินไปแล้วมันการเขาเดินไปไกลมันก็เป็นไกลนะแม่นมัน
แม่ เฮาเดินสามบอนเนาะไอ้ เดินสามบอน
อยู่ในหันปันมันมันไม่จุดจุดเดียวกันจะสั่นซะเอาเดินออกจากจุดเดียวกันมันก็
แม่นี่ เพื่อนปะนางมีอัน
ง่ายกว่า
โดย
ง่ายกว่าหลายได้นี่อยู่ในหันคาบหนึ่งอยู่นี่ก็อาจจะเป็นมือนี้บางทีอาจจะบ่แล้ว
บ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นอีก
แอนมัน
โอ
มัน้มันสิหลายกว่าตัวนั้นเนาะเพราะมันมันบ่ได้ง่ายได้เลย
โดยโดย โดย
เอามามือไหนก็มา คนหนึ่งสองคนก็แล้วนี่
โดยมื้อหน้ากะค่ำอยู่เด้มื้อหน้ากะ
เอามานี่ก็ยังสามสามคนก็อ่านมาบ่แล้วเลยเนี่ย
<laughs> โดย
เนาะบ่แล้วก็จะเป็นมืออื่น
โดยบ่เป็นหยัง
มัน คือสิบ่ได้ใช้งานในมื้อนี้มัน
โดยโดย
มันสิบ่แล้ว
บ่เป็นหยังมื้ออื่นยังใส่ก็ได้
เอาติดตั้งหลายจุดเนาะอ่า
แม่น <laughs> โดย
เอาติดตั้งหลายจุดมันก็
ใส่ดอกไผ่ก่อนบ่มื้อนี้
มื้อนี้เขาก็สิ เรื่องเฮ็ดมันก็สิเริ่มเริ่มเฮ็ดทางอาคารก่อนเนาะ ที่ว่าสำเร็จอยู่พี่แล้วดึงไปต่อไฟเพื่อ
เออตั้งใส่กองเตอร์ตำลัง
แม่นเพราะว่าเขาเอาสิบ่สามารถต่อไฟเข้ามาได้มันสิระวังยาก
โอ้ โอ้โดยโดยครับ
เอาติดตั้งให้มันละเอียดเบิดตรงนี้เนาะ
โดย
สิบ่ นั่นน่ะแล้วจึงต่อไฟเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวใช้งานลองใช้ให้แล้วก็
โดย
จบ
โดย คือว่าไว้เติมเนาะไอ้เฮาอันจ่ายเงินไปอันวางสองสามมื้อนี้เนาะมื้อนี้มาติดตั้งให้เลย
แม่นมันก็ถึกบ่ได้นั่นแนวก็
<laughs> โดย
อืม เราบ่ได้ถึกช่วงเพิ่นวางแนวมีทางว่าในไหนเขาก็นั่นที่ก็ยังคิดว่า สิไปหาเพิ่นอยู่เนาะ
โดย โดย
พอดี เจ้าให้คำตอบออกไปก็ได้ไปถามเพิ่นก็ว่าวางอยู่ตอนบ่ายนี่ก็เลย ก็เลยมาเฮ็ด บ่แล้วก็มันสิแม่นมื้ออื่นอีกแล้ว
โดย โดย <laughs> บ่เป็นหยังมื้อใดก็ได้
เออ
<laughs> คะแนนมาลงไพ่ให้ <laughs> ทางสร้างเพิ่นก็สิลงมือแหละตอนนี้ เอาหัวหน้ามานำบ่มื้อนี้ <laughs> สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดีลูกเอ้ย
เอ้ย
เปียกกันเพิ่นก็เลยมา
<laughs> เลยเลย
เลยสิได้ขอค่าแรงงานเลยเนาะเพอเงิน อุปกรณ์ก็มันไปเอาของเพิ่นมาก่อนนั่นแหละ อาบเพิ่นมาว่าสิว่าสิไปจ่ายแม่นเอาอยู่หั่น
โอ้หาเพิ่นมาเงินยังบ่ได้จ่าย
ผู้ทุ่มเนี่ย
ว่าเอาอยู่หั่นเอาก็เอากับเขาเจ้าเลยเขาเจ้าให้ก่อน
โอ้เลยสิมาเบิกเงินนำพาน่ะไปจ่ายให้
แม่นสิได้ไปเบิกค่าอุปกรณ์การให้งานให้สามคนนี้เลย
<laughs> โอ้ให้สั่งเพิ่นเลยเนาะ
เนาะ เออบอกว่าเอาโตคงเตอร์สี่ล้านน่ะมันจ่ายแล้วเนาะหมดนั้นเนาะ
แม่นมื้อน่ะจ่ายแล้วเนาะ
เออก็ยังแต่สามล้านตัว
ยัง ยังแต่สามล้านเนาะ
ค่าอุปกรณ์นี้
โดย พอดีเลยมื้อเช้านี้สะดวงกดเงินออกมาไว้ให้เพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นสิมาใส่ไพ่เนาะ โดยเดี๋ยวสิเอาเงินให้สร้างเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่นี่ขอรุดให้แล้วนี่ <laughs> สามเถื่อสี่เถื่อรุดเลยนะ
โอ้ยเอากัน ตะกี้คิดว่าเสียคนเดียว โอ้ก็สิบ่ได้เราเคยเดินทาง
อันนี้เป็นเงินสามล้านเนาะสี่มอบให้สร้างเพิ่นเนาะค่ะเดินสายไฟเนาะมื้อหน้าสะดวกจ่ายไปแล้วสี่ล้านเนาะรวมหมดในเงินสะดวกค่ะเดินสายไฟกับค่ะกองเตอร์พอดีเป็นเจ็ดล้านเนาะพี่น้องเนาะโดยในการสิมอบให้สร้างเพิ่นเนาะ
เพิ่นมาต่อ
โดยนับเบิ่งเด้อบางทีบ่ครบก็มีได้
คือว่า คือว่าครบปานนี้เนาะครบเจ็ดล้าน
แม่นครบถ้วนเนาะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นสิออกไปนอกเนาะตอนแรกบางทีอันเพิ่นมาค่ำบางทีสะดวกก็สิเมื่อก่อนเนาะสิบ่เจอกับเพิ่น
งานมันมี <laughs> มันมี มันมีเจ้านั่นไปเบิ่งว่าเขาเจ้าสิสร้างตะกายนะ
โดยก็เลยอันมอบเงินให้เพิ่นก่อนเนาะ
ก็เลยว่าสิออกไปอ่า ยานบ่พบกันอีก
โดยแม่น แต่นี่ก็อันนี้ก็สองโมงฮอดสามโมงเลยเนาะ
งานก็เจ้าก็ถ่ายอยู่มันก็ต้องเนาะ
โดยโดยโดย
อะไรก็สิได้อันนั้นอืมแล้วสิเพิ่นได้ถ่ายอยู่นี่อันนี้เราเวียกเท่านั้นก็สิมาซอย
บ่เป็นหยัง แม่
สิได้มานำเด้อ
นอนคักได้อยู่นี่อากาศเย็นได้
บ่แล้ว
<laughs> เลยเลยเนาะ
ตอนนั้นเนาะ
เลย ขอบใจขอบใจ
ดวงธรรมดาที่เจ้านะ ดวงดวงจริงๆที่
ฮะ
เป็นดวง
เดี๋ยวฮันสิย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงกันเลยเนาะ โอ้น้ำก็ถือมาอีก
อืม
<laughs> เพิ่นเพิ่นย่านหิวน้ำนี่
เอามาแต่มอง มาแต่มองเฮ็ดเวียกซื้อมาเลย
โอ้มาแต่บองเฮ็ดเวียกแล้วมาเลยแม่นบ่
อืม
จะเอาเครื่องมาแล้วก็มาเลยเนาะ
ถึงมาชวนแล้วก็มาเลย
โดย ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่
ไปทายทายช่างมันโดนแล้วเป็นด่านกล้องนี้แล้ว
<laughs> โอ้ยย่านเห็นยังกล้องนะ
เดี๋ยวผมเป็นช่างแบบนี้นะ
<laughs> เนาะ ทางนอกเฮาก็สิใส่ อยู่คือเฮือนเนาะเออ
ไปบนเสือลามัน นี่ตัวเรา
เออ ตัวไหน ตัวไหนล่ะเงา วัดสองฮัน ขึ้นไปเลย ลงมาอีกไหนหาเมตร ขึ้นแล้วก็ลงมาลุมอีก เอาเสาพี่ เด้ลงมาจับพี่คอมเตอร์อยู่ฮะ ได้อยู่ เออได้ได้ได้เรื่องพอ ได้โอเค เออ
มีมืดๆนั่นน่ะ
พอบ้านแล้ว บกโค้งก็ได้อยู่ยั้งไว้รอด
บ่มีไฟคลองดอก
เห็นมันเห็นมันตกดิน
<laughs>
มาแล้ว
นี่อยู่เบอร์สองนะครับ เบอร์สองนี่บ่
มีอยู่ แม่งบ่ได้
เออมา เอาเบอร์สองมา
ตอนนี้ เบอร์อะไร
เงาคน
สมาเบรกแห้งแท้อันนั้นจะตีท้าย
ลากรอดเลย
<laughs>
ทำลาไปเบิ่งไพ่เขาเพราะว่าอะไร เอาเกี่ยวกับไพ่ที่ล่ะ
เกี่ยวแล้ว
อาจารย์คุณ
เสร็จแล้วตะข่ายลงอยู่บ้านดง แล้ว แบบเห็ดอยู่พุทธซิมมาละ
เออคนนี้รู้เลย
หมู่บ้านหนึ่งนั่นแหละ
เรื่องนี้จะปีแต่ว่าโจ อันนี้ติดเติมเลยเนาะแต่เราไม่รู้วิธีบอกว่า
คักๆเนาะอันนี้นะ
อืม
สวัสดิ์ไล่ทราย
มา มันลอยเอาของพ่อหนาไปได้มากอะนี่ล่ะ
<laughs>
มันซื้อมาใส่ตัวเนาะ ปลาอาหารน่ะ
อันนี้
ตัวคนลืมหมดแล้ว
ผมโชว์นะ
อ่า เครื่องตัวนั้นของลูกคำลานะ
เอาเส้นน้อยเทียบเส้นในที่นะ อาจารย์
เป็นไร
ฮะ
เออ
เฮ็ดค่ะ
โอ้ยันคำอยู่เออคนไปน่ะ ยันคำอยู่เออชวนกันกินเบียร์เนี่ยโอ้
อ๋อเดี๋ยว
หลายเอาเมื่อจะได้ย่างเมื่อพอ
กินไหม กินไหมนี่เลยว่า
ย่างเมื่อใกล้ๆนะ อยู่ไซนะอยู่พ้นซิมบ่
ชิมกูนะ
แม่น
โอ้คิดว่าอยู่บรรทัดนี่
ถามมาช่องบ้านเนาะ
แต่บรรทัดไปหอบพ้นซิมจากหลัก
สองสามหมดแล้ว
สองสามหลัก
สาม
แต่ทางใหญ่ค่ะมาหอบบรรทัดนี่ก็สามหลักเนาะ
อืม
แต่บรรทัดไปอีกก็สามหูประจัก สามหลักไป
ทางตะบันดงนี่เด้หลันบึ้ง
หลัดไปทางบัดดง เอาหลัดไปทางบัดดงก็ได้บ่
ใช่แล้ว ถามตรงหน้าถามบึ้ง
มีบึ้งอีก โอ้
ไปบนมึงจะเคยไปบ่
โอ้ยบ่เคยไปบ่
บ่
นี่น้องใหญ่ๆแล้วน้องน้องลมเคยบ่น้องลมอ่ะ
อืม นึก นึกว่าจะไปแถวนั้นแหละ
ได้ยินแต่กระเจ้าว่าว่าน้องลม
น้องลมเคยไปบ่
อืม
นึกบ่
น้องเตาอยู่ น้องเตาใหญ่สิ
น้องเต่าก็บ่เคย
น้องเตาภาคบ้านมันได้นั่น
ฮอดแต่พ้นซิมนั่นแหละ
น่า
<laughs> ไปฮอดหาดน้องเต่าบ่เคย
ไปพ้นชิมก็ฮู้แล้ว
เราก็มีกุ้งเต้นไหนมีสอบ
อันนี้ได้น้องเต่ายังบ่เคยไปจักเทื่อ
สอบน้องเตา
เฮ็ดแต่หมู่ไปหางเจ้าของยังบ่เคยไป
เราก็จะไปเลี้ยงเตาก็บ่ชื่อเขากำที่เรื่องผ่านเด้อไอ้ที่เขาตามเขากำไปน้องเตาตายแล้ว
แมน แมน
บ้านไปคิดเลย ตายก็หมอแล้ว
แต่ละเทื่อไปลงไผ่นี่จักคนซะลงแต่ละเฮือน
สองคนสามคนเนี่ย
อืมสองคนสามคนเนาะ
บางทีร้อยไปผู้เดียวแบบนี้
ผู้เดียวก็มีอีก
ไปเดี๋ยวเพิ่น
ร้อยไปผู้เดียวเพิ่นบางที
โอ้
อ่ะ
ผู้เดียวมันก็ซ่าเนี่ยแหละเนาะ
เออ เรายังบ่นั่นนะแล้ว เราใส่เล็กมันแขนแล้ว
โดยอ้ายอะเมื่อกี้นี่ฮะ
เออ
แล้วสื่อหยังนะ
ทำลา
คำหลาเนาะ
มันตกเสาไฟเนี่ย
โอ้
สายขาดสายแอวขาด
โดย เสี่ยงได้อันนี้กันเนาะ
เออ
ขึ้นลักไผ่สูง
ตกไฟเขาบริเขาบริดับไฟเลยเขาต่อไฟ
แม่นเพอเพอยันไผ่สอดน้ำก็มีเนาะ
เออไปครับผม พอจำหน้ามันหนึ่งมันก็ ลูกไฟมันก็บนิ่งแล้วก็ ปวดแขนเลย
รับปรับโลด
โอ้ยจับเลยจะให้
ติ้วขายก็มอง
ข้ามข้ามบนอยู่สอดว่า
ความน่ะมันว่างอยู่ออกว่าเมื่อน่ะ
มันบริช็อตนะสายบินนะลูกดินอยู่
เออสายเนิร์ด
เออสายซ้อมก็ บึ้นไปแล้วเนี่ยตึ๊ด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 
เอาเดียวดิ
มันสิบนออกก็เข้าบ่เข้ามันมันก็แล่นเนี่ยมันแล่นตัว
ว่า เออ ติ้วขาดปุ๊บ
เออสายไฟมันเป็นสองสายสี่นะมันอยู่กลางบ่ มันย้อนมากก็ต่ำกันมันก็แตกจ้าจ้าจ้าหัวเสา
เออ
บ่แวงให้เตะบ่บ่แวง บ่แวงก็ ทำอย่างนี้โชว์ไปแล้ว ไก่ใจก็ว่าจะไฟเนาะ
โอ้ เกือบพิ้วน่ะสิขาดโอ้
มันที่ขาดเลย
เออ
เห็นอยู่ในตามแต่รับไพ่เขายืน ให้ชี้ซ้ายเลยจับจับก่อน
อืม
เอาเป็นซ้ายเปลือย
โดย
บัดเดี๋ยวก็จะซ้ายนี่แหละตะกี้เป็นซ้ายเปลือยอยู่บนนอก
เออ
ถึงหมดแทบมันกว่า
เดี๋ยวนอนอยู่แล้ว
ถึงใช่ละ โอ้ นี่คือสร้างไพ่นะ โอ้ตัวนั้นจอไพ่รวด
อืม เป็นไง บิดบิดเดี๋ยวกัน ตัดข้ามมา
นนขี้ดื้อเด้อลูกเด้อคนจับเด้อ
ตัวต้นไป น่าอยากเจอมาก่อนเนาะ
<laughs>
โอ้เจ็บเงินกินเบียร์
แม่นอยู่
เฮ้ย
ขันจะใส่บ่แล้วเขาก็บ่ได้เมื่อแล้ว
ไป เป็นต่องอหน้าโพด
มาไทย
งอตัวนั้นของงอนะ
อืม
เอาขี้งอที่แหละเอามืองอเนาะ
ไปไปมันแข็ง
อืมโอ้โหแก เอาเวกเอาขี้งอเอาเอามืองอ
มันเป็นทองบ่นี่มันเป็นหยัง
มือ โยมไป
โยม
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
อลูอลูมิเนียม
อลูมิเนียมบอกชื่อกันไหมอลูมิเนียม
ออกเสียงให้มันถูกได้เนาะ
เอ่อ หันออก
ชุดเลยดิ
แสดงว่าพุ่งอ่ะลูกขึ้นพุทธนะ กดนะ
ไปแล้วมันแข็ง
อ่าดึงเอาเออนั่นแหละ โค้งโค้งร้ายไปเนี่ยโค้งใต้เมื่อกี้เนี่ย อันนี้มันเขาง่ายๆนะ โอ้เป็นที่เทพเป็น บอกที่เจ้า พระเจ้าอ่ะ
แล้วว่าทานว่าเนี่ยโตนะทานว่าโตสองหน่อย ทาน เนี่ย
ปากจะปากเขาไม่ปาก
อืม
อันนี้จะเขียนเลย
บ่สิปิดไว้
เออ อันนี้พี่ เออมีฟ้ากบ
อืม
เออ
อ่า
ขึ้นขึ้นมาเบิ่งรูปปะนาง เป็นไงงามปะ
งามงามงาม
<laughs> งามบ่ปะนาง
เดี๋ยวแล้วผม
สบายดีปะนาง
โอ้ยสบายดี
โดย
คิดได้กัน
โอ้จะได้สร้างกระดานคุณตี
ช่องกระดานเฮือนครัวกระดานหนึ่งเด้ ตอนนี้ก็เดินดอกไผ่ทางเทิงแล้วหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับในตารางเพิ่นก็เดินเลยเนาะยังแต่เฮือนครัวกับโรงเก็บน้ำเนาะ โดย วันนี้เพิ่นก็สิลงไปใส่กระดานบ่อนห้องครัวกันเนาะ ถ้าบ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาใส่กองเตอร์ให้เนาะ ใส่อยู่ลักเนาะโดย เฮาก็สิลงไป เบิ่งดอกตารางกันเลยเนาะ เนาะ ดอกตารางกับเพิ่นอันนี้ใส่ดอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังแต่ต่ออันนี้ใส่เนาะ โอ้ ทางเขาสะดวกกับเฮ็ดโต๊ะอยู่เนาะ เฮ็ดโต๊ะตัวนี้ยังบ่แล้วเนาะ
ได้ ได้ ฝากมาให้
ได้ถือว่างไม่ได้ว่างช่วงนี้เลย
ฝากที่ทำให้ไงนี่กองใหม่
ไม่ได้ว่างไปช่วงนี้เลยนะ โอ้ยได้
ดอกไผ่ห้าสิติดใส่อันถือตัวนี้ทางกลางเลยเนาะเพื่อให้มันส่องเห็นทางห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวเนาะ โดย
นี่บ่ดอกกาแฟ
เบิ่งก่อนเลยเดี๋ยวไม่ออก
อยู่ในกล่องเพิ่นกล่องของเพิ่นเลย
เดี๋ยวเฮาสิยิงกระดานใส่อันนี้เลยเนาะ
นี่แหละ ยัง từ sáu trong từ sáu trong một giáp mà đang từ sáu tắm tắm từ sáu เป็นแห้งฮักเลย
เข้าอยู่บ่เลย
มาตาแท้
อ่าเดี๋ยวบ่เรียกเลย
มันบ่แม่นแนวซีฟู้ดมาจ้ะ
รอโคตรจานนะต้องให้เสียนะ
โอ้ มันบ่มีเห็นไหม
ฮะ
เก็บมาดอก
โอ้หลายแต่นี่ก็ได้เครื่องก็ได้
โอ้ย ตอนนี้ว่านี่แห้งนะ
ไปทานบ่
แม่น
ไปทานบ่บ่แห้งแล้ว
เบิ่งไปซอย
ก็ได้เลย
เอาเปลี่ยนดอกเปลี่ยนเปลี่ยน
เออคืออยู่แบบนี้
เครื่องหลาย
เครื่องมันต่างกันคืออยู่แบบนี้ หมอใหญ่ ที่แก๊สใหญ่
โคตร
มา
หัวเป็ดออก
เอาไป ปล่อยที่ปล่อยที่
สวรรค์ซี่เมื่อกี้นี่บ่ได้ <laughs> ลูกมันโขดมืด
สวานซี่น้ำ
<laughs>
เยี่ยมมากบริครบคนกัน
โดยบัดนี้สะดวงก็สิได้จบคลิปเป็นเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะดวงก็สิให้เพิ่นใส่ให้มันแล้วสะดวกก็สิเมื่อเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ฮอดห้าโมงแล้วเนาะ โดย เพิ่นก็กำลังสิเดินสายไฟลงมาเนาะแล้วก็ใส่หลอดไฟใส่หลอดไฟแล้วเพิ่นใส่กระดานไฟแล้วเพิ่นก็สิเมื่อคือกันเนาะ
เอาเอาตัวนั้นใส่นี่
เพราะว่ามันค่ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แล้วเนาะเอาเป็นมื้ออื่นเนาะ
เออตัวเขียวก็ได้
โดย
เดี๋ยวตรงหน้าตัวชุดเลยวะตัวชุดเลยวะ
อ่าตัวเขียว
เติมไป
เดี๋ยวสิให้ป้าอุบลขอบบุญขอบคุณ ทางแม่วีแม่ซี่เนาะทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทย เออโหสบายดีแม่ <laughs> ส่วนแต่มื้อเช้านี่ยังบ่แล้วเนาะ <laughs> จนมืด <laughs> โดย โดย อันสิให้ทางแม่อุบลขอบบุญขอบคุณแม่วีแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ ลงไฟฟ้าให้แม่ในมื้อนี้เนาะโดย
ขอขอบคุณขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานฝั่งไทยทุกคน ที่ เอาไพ่ลงให้ลูกให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ใครอย่ามี ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อแต่นี้ต่อไปก็ดี เหตุละเหตุการณ์ทำงานอะไรก็ขอให้ขึ้นยิ่งๆขึ้นไปเด้อเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลาน แม่ให้มาสำไดขอให้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย <laughs> วันนี้แม่อุบลกับสีส่วนขี้หินต่อให้มันแล้วเนาะแม่เนาะ
โดย
ทางสะดวงกับสิได้กลับบ้านก่อนเพราะว่ากลับคำร้ายก็บ่ได้เนาะพี่น้องรถลายเนาะ โดย
ถอนหินไว้
มื้อนี้เพิ่นลงไพ่บ่แล้วเนาะ เพิ่นสิมาลงใหายอีกมื้ออื่น โดย อันนี้เพิ่นก็หนึ่งสายไว้เนาะมื้อแล้วเพิ่นก็กู้ไว้เนาะมื้ออื่นเพิ่นมาหนึ่งใส่ใหม่เนาะโดย โดยเนาะจากคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาแล้วก็กดติดตามให้สาวดวงนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงให้คลิปต่อๆไปนะโดย ขอบบุญขอบคุณแม่วิแล้วก็แม่ซี่ทีมงานทุกๆคนเนาะอยู่ฝั่งไทยที่ซอยเรือแม่สะดวง ทุกอย่างเนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะโดย ทำมาค้าขายขอให้ได้หลายๆเด้อไปเด้อเนาะ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง ขอให้แม่มีแต่ความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปสาธุเนาะโดย จากคลิปนี้จะต้องขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี ก็สะดวกก็สิให้สร้างผลเหตุเนาะจะหน่อยสะดวกสิเมื่อเนาะสร้างผลเหตุแล้วเนาะโดย